สวัสดีครับวันนี้เรามาดูการติดตั้งชุดปรับองศาเบาะของนิสสันคลิกนะครับว่าติดตั้งเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นที่เราสั่งมาจาก Shopee นะราคาไม่แพงนะครับคุณภาพถือว่าโอเคเลยนะครับแข็งแรงนะฮะดูทนทานนะครับ สีพ่นมานี่ดูมีคุณภาพเลยนะครับ ดูแล้วดูฮะดูกันถ้าเราใส่แล้วมันจะหายไปครึ่งหนึ่งฮะจากที่ปรับเดิมนะครับ น่าจะนั่งสบายถ้าติดตั้งแล้วนะครับ ดูแข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นสภาพเดิมๆนะฮะสภาพเดิมๆที่เบาะยังไม่ใส่ชุดติดตั้งนะครับสภาพเดิมนะฮะมันจะค่อนข้างออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะ สภาพเดิมๆนะครับของนิสสันคลิกของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เราทบปรับเบาะพับลงมาเราดึงกระดูกงูออกนะครับแล้วก็ พลาสติก ฝาครอบพลาสติกนะครับ ดึงกระดูกงูออกมานะครับดึงออกง่ายๆเลยนะครับติดตั้งง่ายๆติดตั้งที่บ้านก็ได้ฮะดึงแผ่นพลาสติกอันนี้ออกมาเลยนะครับแผ่นพลาสติกอันนี้ดึงออกมานะครับนี่มีกิ๊บนะฮะมีกิ๊บครับ ถ้ากิ๊บแตกนะทางนั้นก็มีมาให้ประมาณ 5-6 ตัวนะฮะจะได้เห็นน็อตเบอร์13นะ2ตัวนะครับขันออกเลยครับขันออกแล้วเอาของใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ของใหม่ใส่เข้าไปนะครับอันนี้เรามาดูกันนะติดตั้งเสร็จแล้วเป็นสภาพเป็นยังไงนะครับ นะฮะ ดูสภาพออกมาฮะเบาะเอ็นลงไป ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะดูแล้วนั่งสบายนะครับผมลองนั่งดูแล้วนั่งสบายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับอันนี้ก็ สภาพแข็งแรงนะครับสั่งจาก Shopee นะครับราคาไม่แพงนะใคร กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับ จะซื้อรถหรือต้องการถามโปรโมชั่นโทรถามได้นะครับผมลุงช้างนะครับจากนิสสันออโต้แกลลี่บีมอสาขารามคำแหงขอบคุณมากนะครับ